เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วตัวละครที่เรารอคอยก็อัปเดตเข้ามาในตู้ GACHA กันแล้วนะครับสำหรับตู้ตัวละครยูตะในเฟสที่ สอง กันนั่นเอง ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มตัวละครยูตะกันดูนะครับว่าเราจะโดนกันกี่ roll และที่สำคัญครับตัวละครยูตะครับมีเวลาอยู่กับเราอยู่ที่ประมาณ สามสิบ วันพร้อมกับที่ตัวเกมแจกตั๋วฟรีให้อีก สิบ ใบแลกกับกิจกรรมได้อีก สิบ ใบนะครับรวมๆแล้วตัวเกมแจกกับเรา ยี่สิบ ใบนั่นเองมาวัดดวงกันดู และเราจะพูดถึงทีมในการจัดใช้ของตัวละครยูตะด้วยนะครับว่าเขาจะเล่นทีมแบบไหนและการ์ดความทรงจำเราควรใช้การ์ดอะไร ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะไปทำการสุ่มตู้ตัวละครยูตะนะครับเดี๋ยวเราไปรับตั๋วฟรีกันก่อนนะครับผมตัวเกมจะแจกตั๋วฟรีให้กับเพื่อนๆเนี่ยสิบใบทันทีเลยแค่เพื่อนๆอัปเดตตัวเกมแล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับผมหลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของกิจกรรมอีเวนต์อันใหม่ของตัวละครยูตะนะครับที่จะเป็นอีเวนต์ที่เราจะลงคล้ายๆของกิจกรรมก่อนหน้านี้นั่นเองก็กดเข้าไปครับแล้วก็ไปที่ map event ง่ายๆเลยครับก็คือมันจะเป็นแผนที่ใหญ่ๆแล้วก็ให้เราทำการเคลียร์แต่ละจุดไปเรื่อยๆและเวลาเราเคลียร์ครับเราจะได้รับเหรียญแลกเปลี่ยนมาไว้ทุกคนให้เราเอาเหรียญแลกเปลี่ยนนี้ครับไปแลกของในร้านค้าได้นะครับผมก็จะมีตั๋วยูตะให้เราแลกอยู่ทั้งหมดห้าครั้งเนาะแล้วก็เวลาเราทำความสำเร็จหรือว่าภารกิจจบนะครับมันก็จะมีความคืบหน้าแล้วก็จะมีของรางวัลให้เราจุดจุดนี้กันด้วยนะครับเพียงนี้คุณก็จะมีตั๋วเริ่มต้นในการสุ่มแล้วแล้วก็มีเพชรในการสุ่มเริ่มต้นอีกนิดหนึ่งนั่นเองสำหรับกิจกรรมในช่วงนี้ผมแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับว่าให้เอาพลังงานเนี่ยไปโถมกับกิจกรรมคูณสองจะคุ้มค่าที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้กิจกรรมคูณสองจะหมดประมาณสี่ทุ่มนะครับใครมีพลังงานเหลือๆหรือว่าดองไว้เยอะนะครับให้ไปทำการปั๊มในส่วนของทรัพยากรพวกนี้ไว้นะครับเพราะว่านานๆทีเนี่ยมันจะมี drop คูณสองมานะเว้ยใครที่ยังไม่ได้ทำก็แนะนำให้ทำนะครับไปเนี่ยไปปั๊มพวกนี้ไว้เป็นล้านเลยก็ได้หรือว่าพวก อ่า เอ พี หรือว่าสายเวทต่างๆเนี่ยก็แนะนำว่าไปปั๊มตรงนั้นอ่ะให้มันคุ้มที่สุดก่อนแล้วก็หลังจากกิจกรรมคูณสองหมดแล้วนะครับเพื่อนๆค่อยเอาพลังงานนะครับไปลงกับพวกอ่าปั๊มแต้มหรือว่าปั๊มเหรียญจากด่านเอานะครับในช่วงท้ายนั่นเองนะฮะส่วนตัวเกมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมครับก็จะมีแพ็คนะฮะนี่แพ็คเฟสสองนะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะเติมมานะก็จะมีตั๋วให้ก็รวมๆแล้วนะครับก็ใกล้ๆการันตีอยู่มั้งถ้าใครแบบว่าเป็นสายเติมส่วนใครที่เป็นแบบสายฟรีเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันดีกว่านะครับเพื่อนๆสำหรับตัวละครยูตานะครับในตู้ของเขาเนี่ยจะประกอบด้วยตัวละครเขาหนึ่งตัวแล้วก็การ์ดความทรงจำสำหรับการ์ดความทรงจำเนี่ยจะเป็นการมอบพลังสายเวท สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับมอบพลังกายภาพ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตนเองเนี่ยเป็นระยะเวลาสอง turn ซึ่งตัวยูตาเนี่ยเราสามารถใช้การ์ดอาจารย์โกโจได้นะครับทุกคนไอ้นี่มัน buff ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่และหลักแล้วเราโฟกัสเอาตัวละครน่าจะคุ้มที่สุดแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าในการสุ่ม GACHA ครับมีโอกาสหลุด rate นะครับเพราะว่ามันเป็นการเพิ่ม rate ตัวละครยูตะอยู่ที่ ศูนย์ นย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครอื่นๆก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ สรุปมันเพิ่มหรือว่ามันลดไปเนี่ยตัวละครยูตะอ่ะ ศูนย์จุดสอง นะฮะ เอเดดาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะยูตะเพิ่มนะครับทุกคน มา เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม จัดไปครับ สิบ roll แรกจะออก เอส อาร์ ตัวหรือมามาแล้วมาแล้ว ยูจิมาแล้วฮะคนต่อยปึ้ง ขาวใส เดี๋ยวเราจะลองสุ่มทีละใบด้วยนะ เพราะว่าการสุ่มทีละใบเนี่ยโอกาสออกค่อนข้างสูง มาครับ สิบ roll แรก โอ้โห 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 การ์ดความทรงจำ โอ้โห ได้เป็นการ์ดนะฮะ ทำไมไม่ออกตัวละครมาก่อนนะ ก็ได้วัดดวงกันหน่อย เดี๋ยวเราต้องไปดูเปอร์เซ็นต์การ์ดนะครับว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดความทรงจำเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีเศษตัวละครมาที่เป็นระดับ อาร์ สี่ ตัวนะ สำหรับ rate GACHA ในส่วนของการ์ดหรอ เดี๋ยวนะ สำหรับการ์ดความทรงจำนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมากกว่า สองจุดห้า นั่นเอง ไปครับ ได้เวลาถลุงเพชรที่เราดองกันมาแล้วครับ หนึ่งร้อย roll ที่เรามีนะฮะ ไป ลุยกัน ผมจะจบที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะได้มีเพชรเหลือไว้ตู้ต่อไปด้วยนะ คือจะเน้นเอาแค่ตัวละครก่อนก็พอละ หนึ่งตัวผมยังไม่โฟกัสรีบปั้นดาวนะ เดี๋ยวเราแลกจากในร้านค้าก็จะมี ปึ๊บ อ่ารอบ อุ้ย รอบนี้มาหนึ่งละ มาหนึ่ง อีกหนึ่งไหม ปึ๊บ โอเค มาหนึ่งนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นตัวละคร ใช่ไหม โอ้โห การ์ดความทรงจำ <laughs> การ์ดออกทีจัด ถ้าเป็นการ์ดอะขอการ์ดโกโจได้ไหมอะโห แปดสิบ พลังสายเวทเนี่ย ได้เป็นการ์ดนี้ซ้ำมานะครับ ก็จะเป็นฟื้นฟูนะครับ ไปครับ roll ที่ สามสิบ นะครับเพื่อนๆ ลุย เดี๋ยวรอบต่อไปครับ เราจะทำการสุ่มทีละใบ สิบ ครั้งนะครับผม เพราะว่าสุ่มทีละใบโอกาสออกสูงกว่านะ มารอบนี้ไม่เจออาจารย์โกโจโผล่มาทักทายเลย รอบนี้มาไหมอุ้ยอุ้ย มา มาหนึ่ง มาหนึ่ง ปุ๊บ ทุกสิบใบก็คือได้หนึ่งอย่างตลอด ขอเป็นตัวละครได้ไหม ปุ๊บ อ่า นานามิ โอเคได้ละ ตอนแรกหาแทบตาย สุดท้ายได้กับการสุ่มตู้ โอ้ การ์ดความทรงจำ อันนี้เป็นการ์ดช่องว่างเล็กน้อยนะครับ ไอดีนี่คือการ์ดรัวมาก การ์ดรัวๆเลยเว้ยทุกคน ตอนนี้เราได้การ์ดมา หกสิบ แบบแล้วนะครับ การ์ดใหม่ๆรัวๆ แล้วก็ได้ยากากับนานามิถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ตัวละคร เอส อาร์ ที่เราต้องการ ต่อไปเราสุ่มทีละใบนะครับ ทั้งหมด สิบ ใบกันนะทุกคน มา สีอะไร อืม สีฟ้า ใบที่หนึ่งนั่นแหละครับผม ใบที่สอง ไปครับใบที่สามใบที่สาม ต่อยปึ้ง ใบที่สี่ จะมาหรือเปล่า อืมใบที่สี่ไม่มา โนบาระมาถี่จัดอ่ะใบที่ห้า โอ้ยมาแล้วโอ้โหการ์ด โอ้โหใบที่ห้าการ์ดรัวๆเลยว่ะทุกคนเฮ้ยผมมันนี่มันตู้การ์ดความทรงจำหรือว่าตู้ตัวละครเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกถี่อยู่นะ อันนี้ก็ได้การ์ดครับผม ไปฮะใบที่เจ็ด ปึ๊บอันนี้การ์ดความทรงจำ มีการ์ดมากกว่าตัวละครแล้วนะใบที่แปดต่อย โอ้โห การ์ด อีกสองใบสุดท้ายนะครับผมก่อนที่เราจะกดสิบต่อปึ๊บอันนี้อ่าเป็นตัวละคร ที่ตัวละครออกระดับ R นะ รอบนี้คือ ตัวละครอ่า มา สี่สิบใบแล้วนะครับครั้งนี้ห้าสิบเถอะนะฮะ จี เอ็ม ขอร้องไม่อยากโดนเยอะอยากเก็บเพชรไปตู้ต่อไป ไปครับ รอบนี้ยูจิยูจิต่อยหรือยัง ต่อยคิไม่คริ ถ้า critical นี่คือการันตีนะแล้วก็ถ้ามีอาจารย์โกโจโผล่นี่คือแบบ การันตีสี่ใบขึ้นไปนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหืออือหือทองอลามอ่าการ์ด การ์ดเลย คิดในใจขอการ์ดอาจารย์โกโจเถอะถ้าอยากการ์ดอย่างเนี้ย มา เอส อาร์ การ์ด อาจารย์โกโจ การ์ดอาจารย์ไหม ยังไม่ถึงยังไม่ถึง อ่ายังไม่ถึงอีก ปึ๊บเป็นการ์ดอาจารย์โกโจปะ โอ้เป็นการ์ดหน้าตู้นะครับ ได้มาละหนึ่งใบนะครับเป็นการ์ดซึ่งต้องบอกก่อนว่า เอส อาร์ มีโอกาสแตกเป็น เอส อาร์ เอส อาร์ นะครับผมก็แล้วแต่ดวงนะ ไปครับเพชรเราจะพอไหมวะเนี่ย <laughs> ครึ่งทางแล้วนะครับได้อีกหนึ่งร้อยนะครับผมได้อีกห้าสิบนะครับผมไปครับ อาจารย์อาจารย์ไม่โผล่เลยวะ อาจารย์โกโจไม่โผล่ให้เราเลยวะทุกคน ต่อย critical ไม่โผล่เลยครับประกายทมิน นะฮะ มีไหม ปึ๊บปึ๊บอือหืออือหือมายังมายังมายังโอ้โห เอส อาร์ รัวๆเลยนะครับผม รอบนี้เกลือนะฮะโอ้โหรอบที่ห้าสิบคือเกลือจริง ไอ้รอบที่หกสิบนะฮะ หรือว่าเราไปเปิด ตู้อื่นรอวะเดี๋ยวนะผมไปล้างตู้นี้ก่อน ไปอ่าฟรีฟรีไปฟรีก่อนไปฟรีก่อน โอเคการ์ดความทรงจำรัวๆเลยทุกคน หรือว่าผมควรเอาเป็นตัวอะไรโผล่ดีนะ ไม่มีไป ลุยกันต่อแชทเราจะต้องได้นะครับ คือถามว่าข้ามได้ไหมมันก็ข้ามได้แหละแต่ของมันต้องมีอ่ะจริงๆนะ คือถ้ามีตัวละครยูตะคือชีวิตจะง่ายขึ้น แต่เราจะมีเพชรเหลือตู้ต่อไปไหมเนี่ยประกายทมินไม่ติดอีก ปึ๊บอุ้ยมาการ์ดแน่ๆ <laughs> อุ้ย โอ้โห ตัวละครนั้นเป็นอาจารย์โกโจอ่ะทุกคน เนยได้ซ้ำ อาจารย์โกโจนี่มาถี่จริง ถ้าการ์ดคือการ์ดอาจารย์โกโจผมถือว่าคุ้มนะ ปึ๊บเมงูมิมาการ์ดอาจารย์โกโจ น้ำหนึ่งใจเดียวนะฮะ ไปครบละ ใต้ตัวละครอาจารย์โกโจมาเพิ่มครับการ์ด จะครบละหกสิบห้าแบบแล้วทุกคน ใกล้ละ ใกล้ความฝันของเราแล้วทุกคนไปครับ ยูตะยูตะจะมาไหม การันตีมันโหดไปนะเอาจริง ประกายทมินเออมันต้องมาอย่างนี้สิ ไอ้นี่คือได้แน่ๆน่ะเอเดดาแต่ จะได้กี่ตัวแล้วยูตะมาไหม ปึ๊บอ่ามาแล้วหนึ่งเป็นตัวละครไอ้ตัวละคร โอเคตัวเดียว ใช่ไหมมันมันเป็นเงาตัวละครนะ ยูตะอย่าทำร้ายกันเลย ที่ฉันดองมามันจะไม่พอตู้ต่อไปนะ ประกายทมินอือพูดถึง มาทำไมได้ยูจิเอ้ยตัวประกอบ ตัวประกอบหัวแดงมาทำไม โอ้โห ตู้ตัวเองก็มี แล้วมายุดมายุ่งตู้คนอื่นทำไมเนี่ยเอ้ยผมต้องการพระเอกยูตะของเราอย่างเดียวนะ ไปครับ เพชรจะหมดละ ต่อยครับติดไหมติดประกายทมินไหม ต่อยปึ้งเออรอบนี้ติดอยู่ ตัวละครนั่นสิตัวไหนอะ ตัวละครไหมหรือไม่ก็สักสองตัวขึ้นไป ปึ๊บ อันนี้โอ้โหการ์ด โอ้โห การ์ดอาจารย์โกโจก็ได้วะอะก็ได้แบบไม่เจ็บเท่าไหร่ คือเอาจริงผมนับได้เลยนะว่าทุกโลที่ผมสุ่มนี่คือการ์ดรัวเลยนะ โอ้โหช่องว่างเล็กน้อย โอ้โหการ์ดอะไรวะเนี่ยเราสุ่มไปทั้งหมดสองร้อยห้าสิบครั้งแล้วนะแชท คือแบบ ยูตายังไม่ออกให้เรานะเหลืออีกสามสิบโลสุดท้ายเนี่ย ทำไมเขามายากมาเย็นจังเลยอะ ไปครับ อาจารย์อาจารย์ไม่โผล่ช่วง cutscene แรก ประกายติดไหมประกายประกายรอบนี้ไม่ติด มีโอกาสออกอะไรก็ไม่ออกนะครับถ้าไม่ติดประกายทมินนะ ปึ๊บมายังมาอุ๊ยการ์ด ตัวละคร การ์ดอาจารย์โกโจอ่ะขอการ์ดละกันดูทรงแล้วยูตะผมน่าจะไม่ได้ว่ะ ขอการ์ด การ์ดอาจารย์โกโจ เป็นการ์ดอาจารย์โกโจไหม การ์ดยูตะ สรุปที่มันตู้การ์ดและตู้ตัวละครกันแน่ทุกคนผมรู้สึกว่าผมได้การ์ดถี่มากเลยนะ คือเราได้การ์ดแทบจะทุกรอบนะครับ ไปครับเหลืออีกยี่สิบโลสุดท้ายนะครับผมไป กระโดดไปแล้วครับยูจิ ประกายทมิน ปึ๊บไม่ติด ยูตะนี่ผมล่อผมร้อยโลจริงว่ะ <laughs> มียูตะจริงไหมเนี่ยในตู้เนี่ย ปึ๊บโอ้โหรอบนี้ ทองล้วน นานามิอ่ะมารัวๆครับนานามิ อ่า ultimate เมกามารุ โอ้โห หนึ่งร้อยสิบโลยังไม่ออกโอ้โห การันตีเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบ เจ็ดหมื่นห้าพันเพชรโคตรเยอะ อันนี้คือแค่ได้ตัวครั้งแรกแล้วเนี่ย เฮ้ยยังไม่ได้นับแบบว่าอัพดงอัพดาวเลยนะ ไปครับทุกคน สิบโลสุดท้าย ไป มาฮะสิบโลสุดท้าย เขาจะให้เราไหมปากกาทมิน ไม่ติดด้วย ลุ้นดวงแล้วตอนนี้คือลุ้นดวงว่าเราจะได้ตัวละครไหมหรือว่าเราอาจจะยังอุ้ย มันเหมือนการ์ดอะเอเดดานเหมือนเป็นการ์ดเลยเอ้ยอ่ะสองใบ การ์ดแน่ๆ <laughs> การ์ดจากโกโจไหม คำอธิษฐานจากอดีตนะครับเป็นการ์ดใหม่อันนี้คือผมสะสมการ์ดไปเนี่ย เมงูมิมา ขอเป็นตัวละครได้ไหมได้การ์ดถี่กันไปละ ปึ๊บอืมโนบาระได้เป็นการ์ด ได้การ์ดอืม เจ็ดสิบแบบ คือแบบอัพการ์ดได้รัวๆแล้วตอนนี้คือแบบ ถ้าการ์ดจานโกโจมาที่น่าจะดีกว่านะฮะก็โดนไปหนักหน่วงอยู่นะทุกคนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะฮะคือไม่ออกตัวละครยูตะเลย เมงูมิยังเหลืออีกประมาณสามวัน รีดีแม่ง